สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูมดอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมด จะมาทบทวนค่ะ จะมาทบทวนตัวเลข 1 และก็เลข 5 ให้เด็กๆนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาค่ะลูก หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเด็กๆก็เปิดค่ะลูกคะ เด็กๆลองมาเปิดหนังสือกันในหน้าที่มีเลข 1 กับเลข 2 ค่ะนะคะ ในหน้าที่มีเลข 1 เด็กๆเห็นไหมคะว่า มีรูปภาพสุนัข 1 ตัวก็คือเลข 1 นะคะ สุนัขก็คือแทนค่าจำนวนเลข 1 มีสุนัข 1 ตัว ต่อไปค่ะเด็กๆมาดูหน้านี้ค่ะจำนวนตัวเลขที่มีตัวเลข 2 นะคะ ก็คือจะมีลูกแมวอยู่ 2 ตัวค่ะเด็กๆ เด็กๆเรามาช่วยคุณครูมดฝึกนับตัวเลขไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆเปิดหน้าต่อไปค่ะ เด็กเปิดหน้าต่อไปที่มีตัวเลข 3 กับตัวเลข 4 นะคะ เลข 3 ก็จะมีแม่ไก่อยู่ทั้งหมด 3 ตัวค่ะเด็กๆ ต่อไป เลข 4 ก็จะมีปลาทองอยู่ทั้งหมด 4 ตัวค่ะนะคะ ฝึกนะคะ เด็กๆต้องฝึกช่วยกันฝึกนับด้วยนะคะ เสร็จแล้วหน้าต่อไปไปเปิดหน้าที่มีตัวเลข 5 ค่ะเด็กๆ เลข 5 ก็จะมีลูกนกอยู่ทั้งหมด 5 ตัวค่ะ
ลองมองไปรอบๆห้องนอนดูสิว่าเห็นอะไรบ้าง เรามาลองนับสิ่งของในห้องกัน มีลูกบอลทั้งหมดกี่ลูก 1 มีลูกบอลอยู่1ลูก 1 มีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม 1 2 มีหนังสือทั้งหมด2เล่ม 2 มีไดโนเสาร์อยู่ทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 มีไดโนเสาร์อยู่ทั้งหมด3ตัว 3 มีบล็อกทั้งหมดกี่ชิ้น 1 2 3 4 มีบล็อกทั้งหมด 4 ชิ้น 4 มีธงทั้งหมดกี่ผืน 1 2 3 4 5 มีธงทั้งหมด 5 ผืน 5 1 2 3 4 5 เจอกันใหม่คราวหน้า และอย่าลืมกด subscribe ช่อง Math for Real Channel กันด้วยนะคะ
โอ้เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้เด็กๆทบทวนไปพร้อมๆกับคุณครูมดแล้วเด็กๆทบทวนจำนวนตัวเลขเด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ยเด็กๆอยู่ที่บ้านอย่าลืมฝึกช่วยกันนับตัวเลขจำนวนตัวเลขด้วยนะคะแล้วเราก็จะมาช่วยกันฝึกกันที่โรงเรียนนะคะลูกสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูมดจะมาสอนเด็กๆทักษะคณิตศาสตร์นะคะตอนนี้นะคะคนเก่งไปหยิบหนังสือมาก่อนค่ะลูกไปหยิบหนังสือมาเสร็จแล้วนะคะเด็กๆมาเปิดในหน้าที่ 10 และก็หน้าที่ 11 ค่ะเด็กๆนะคะ เด็กๆลองมาดูพร้อมๆกับคุณครูมดเลยนะคะตอนนี้ให้เด็กๆดูในหน้าที่ 10 นี้ก่อนนะคะดูในหน้าที่ 10 นี้ก่อนนะคะในหน้าที่ 10 นี้คำสั่งมีอยู่ว่าให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่แตกต่างจากภาพอื่นนะคะ เด็กๆจับดินสอแล้วก็ตั้งใจฟังคุณครูมดนะคะเด็กๆมาดูก่อนว่าในช่องแรก ในช่องสีส้มในช่องนี้นะคะเด็กๆลองมาดูสิคะว่ารูปภาพไหน ที่แตกต่างกันนะคะ เด็กๆก็วงกลมตรงนั้นได้เลยค่ะวงกลมรูปภาพที่แตกต่างจากเพื่อนได้เลยนะคะอย่างเช่นสมมุติว่าครูมดจะยกตัวอย่างในช่องนี้นะคะแล้วในช่องต่อๆไปเด็กๆฝึกทำเองเลยนะคะ ดูนะคะลูกในช่องแรกจะมีรูปสุนัขอยู่2ตัวเลยเหมือนกันค่ะและนี่คือรูปลูกแมวค่ะ แสดงว่ารูปแมวกับรูปสุนัขไม่เหมือนกัน แสดงว่ารูปนี้ก็คือแตกต่างกับเพื่อน ก็คือแตกต่างกับรูปสุนัข แสดงว่าในช่องแรกนี้นะคะ จะต้องวงกลมล้อมรอบรูปแมวค่ะเด็กๆ เพราะว่ารูปแมวนี้แตกต่างจากภาพอื่นนะคะ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆทำได้ในช่องต่อๆไปเด็กๆลองฝึกทำเองดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทบทวนจำนวนตัวเลข 1-5 ไปแล้วนะคะ แล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดการจำแนกจัดกลุ่มนะคะ วงกลมรูปภาพที่แตกต่างกันจากเพื่อนนะคะ เด็กๆลองฝึกทำดูกันนะคะ อยู่ที่บ้านเด็กๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ทำด้วยก็ได้ค่ะเด็กๆ แล้วเดี๋ยวถ้าเด็กๆเก่งกันแล้วนะคะ ในวันเปิดเรียนเด็กๆมาเจอกับคุณครูมดที่โรงเรียนได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเรียนไปพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูมดขอตัวลาก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย